ดูเทคนิคแรกก็ไม่มีอะไรครับ a เนี่ยยกกำลังอะไรเอ่ยหนึ่งส่วน x ใช่ไหมครับของลิมิตอะไรเอ่ย x เข้าใกล้ศูนย์ด้านขวามือนะ บอกไว้แล้วว่าลิมิตเนี่ยสามารถเข้าไปแทรกได้ทุกที่ใช่ไหมครับอาจารย์ก็เอาลิมิตไว้ข้างบนนี้เลย เป็นเลขชี้กำลังเลย ของหนึ่งส่วน x ได้ไหม ได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่าลิมิตหนึ่งส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านขวามือออกมาเป็นอะไรครับ infinity ถูกไหมอันเนี้ย สุดท้ายเลยลิมิตตัวนี้ออกมาเป็น infinity นะครับก็ได้ a ยกกำลัง infinity นะ a คูณการ infinity ครั้ง a คูณ a คูณ a ไปเรื่อยนะฮะ infinity ตัวเนี่ย มันได้เท่ากับอะไร infinity นั่นเอง นะครับแต่ภายใต้เงื่อนไขอะไรครับ a นั้นต้องมากกว่าหนึ่งนะครับเงื่อนไขนี้ นะครับ เห็นไหมมันออกมาอันเดียวกันสามารถพิสูจน์ได้ นะครับอ่ามาดูอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ ด้านซ้ายนะ a ยกกำลังหนึ่งส่วน x เหมือนเดิมฮะ ลิมิตก็ไปแทรกได้ อันนี้เป็นลบนะฮะเป็นลบอ่า อันนี้เป็นลบ ศูนย์ลบนะฮะ อันนี้เป็นไงฮะ อันนี้ก็จะออกมาเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้ เป็นลบ infinity จำอันเมื่อกี้ได้ใช่ไหมครับ เป็นลบ infinity และคงจำกันได้ว่าอาจารย์ปรับใหม่ฮะ ตบมาข้างล่างให้มันเป็น มาเป็นส่วนนะเลขชี้กำลังตัวนี้ที่ติดลบก็จะกลายเป็นบวกทันที ได้เป็นตัวนี้ นะจากลบ infinity เนี่ยตบมาข้างล่างครับ กลายเป็น a ยกกำลังบวก infinity เมื่อกี้รู้ไปแล้วนะว่า a ยกกำลัง infinity ได้ infinity นะ ก็กลายเป็นหนึ่งส่วน infinity หนึ่งถูกหารมากๆกลายเป็น ศูนย์เห็นไหมครับข้อนี้ก็เลย ได้ออกมาเป็นศูนย์นั่นเองนะพิสูจน์ได้ นะครับ ต่อมานะ มันก็ไม่มีอะไรละ จากอันนี้ข้อที่สามเนี่ย เราทำต่อเลย ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ ด้านขวามือ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วน x มันก็ไม่มีอะไรนี่ครับ มันมีลบใช่ไหม อ่า ก็เอาลบไว้ด้านหน้าแล้วมีลิมิต อ่าเข้ามาแทรกนะครับ ได้เป็นเท่าไหร่ครับเฉพาะส่วนนี้ไม่เอาลบนะตัวนี้ได้อะไร ได้ infinity ถูกไหมครับ x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวามือนะ ลิมิตของหนึ่งส่วน x เท่ากับ infinity นะ อันนี้มีลบรออยู่นะ ก็เป็นตัวนี้เหมือนกันครับตอบศูนย์อีกแล้ว เหมือนตัวนี้ไหม นี่ เหมือนตัวนี้ไหมอ่าเหมือนกันนะ เหมือนส่วนนี้เลย นะครับ a ยกกำลังลบ infinity ก็เป็น ศูนย์นะครับ อ่ะมาดูอีกตัวหนึ่ง มันก็ไม่มีอะไรนะเทคนิคอันนี้ ก็เอาลบไปข้างนอก นะครับ สูตรทางด้านซ้ายมือนะครับ หนึ่งส่วน x ในส่วนนี้เมื่อกี้เราหาไปแล้วเนี่ยไม่เอาลบมานะเอาเฉพาะส่วนนี้ เราได้อะไรเอ่ย ได้อะไรครับ ลิมิตของตัวนี้ได้อะไรครับ ได้ลบ infinity ใช่ไหมครับ อันนี้ลบรออยู่แล้วนะ ในนี้เป็นลบ อีกทีหนึ่ง นะครับเฉพาะส่วนนี้มันเป็นลบ infinity นะครับ ลบเจอลบกลายเป็นลบคูณลบเป็นเป็นบวกนะได้ a บวก infinity a ยกกำลัง infinity ครั้งก็ได้เป็น infinity นั่นเองนะครับก็นี่คือกฎข้อที่อะไรข้อที่สี่นะครับไม่มีอะไรครับจริงๆไม่ต้องจำก็ได้ไอ้สี่ข้อเนี่ย นะ นักศึกษาไม่ต้องไปจำมันก็ได้ในเทคนิคที่เก้าอาศัยความเข้าใจเอา นะครับ มาดูในข้อนี้นะครับจะเห็นว่า e นั้นมันยกกำลังหนึ่งส่วน x นะครับทั้งเศษและก็ส่วนนะ e เนี่ยมีค่า มากกว่าหนึ่งอยู่แล้วประมาณ สองจุดเจ็ด นะครับมันยกกำลังหนึ่งส่วน x ใช่ไหมครับแล้วก็ x นั้นมีค่าเข้าใกล้อะไรด้วย ศูนย์ทางด้านซ้ายมือด้วยนะครับมาดูฮะตอนแรกอาจารย์ได้เกริ่นนำไว้แล้วนะ สูตรนี้ นะครับ อันนี้มีค่าเป็นอะไรเป็นศูนย์ใช่ไหมและ a นั้นต้องมีค่ามากกว่าหนึ่งด้วย นะครับ เอาละครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรยากนักศึกษาก็ ก็ take limit เข้าไปเลยนะลิมิตของเจ้าตัวนี้ได้อะไร ศูนย์ใช่ไหมครับ e มันมากกว่าหนึ่งแล้วก็มันยกกำลังหนึ่งส่วน x ด้วยและ x มันเข้าใกล้ศูนย์ด้านซ้ายมือด้วยนะข้อนี้ก็ไม่ยากอะข้อนี้ง่ายๆตัวแรกก็ได้ศูนย์เลย ลบหนึ่งแทนค่าลงไปเลยนะตัวนี้ก็ได้ศูนย์เหมือนกัน บวกหนึ่งนะ ก็เป็นลบหนึ่งหารด้วยหนึ่งออกมาเป็น ลบหนึ่งนั่นเองข้อนี้ตอบลบหนึ่งครับ มาดูในข้อนี้นะครับนักศึกษาจะเห็นว่า สองมันยกกำลังหนึ่งส่วน x แล้ว x นั้นมันเข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวามือนะมาดูที่สูตรนะฮะเขาบอกว่าลิมิตของ a ยกกำลังหนึ่งส่วน x เนี่ยเมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านขวามือเนี่ยมีค่าเป็นอะไรครับ เป็น infinity นะครับ และ a ตัวนี้ต้อง มากกว่าหนึ่งด้วยจะเห็นว่าสองนี่มันมากกว่าหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับแล้วมันยกกำลังหนึ่งส่วน x เหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวนี้จะกลายเป็น infinity ตัวบนก็เป็น infinity ด้วย นะมันก็จะอยู่ในรูปของ infinity เนี่ย ลบสาม หารด้วย infinity บวกสี่ถูกไหม infinity ลบสามมันก็ยังคงเป็น infinity เหมือนเดิมนะ infinity บวกสี่นะก็ยังคงเป็น infinity จะเห็นว่ามันอยู่ในรูปของ infinity หารกันแบบนี้ นะครับนักศึกษาต้อง จัดรูปใหม่นะไม่ให้อยู่ในรูปของ infinity หารกันแบบนี้นะจัดรูปโจทย์เสียใหม่นะครับ มาดูจะทำยังไงฮะ ลิมิต x เข้าใกล้ ศูนย์ ด้านขวามือส่วนนี้คือส่วนที่เราทดนะส่วนนี้คือส่วนที่เราจะทำ ส่งอาจารย์นะครับ อันนี้ก็ อันนี้เป็นสองยกกำลังหนึ่งส่วน x แล้วก็เลขชี้กำลังมันมาบวกกันอยู่แบบนี้ หมายถึงอะไรครับเลขฐานเหมือนกันมันเอาเลขชี้กำลังมา มาบวกกันนะครับก็จะเป็นสองกำลังหนึ่งคูณกับสองยกกำลังหนึ่งส่วน x นะครับเนี่ยเลขฐานเหมือนกันเขาเลยเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกันมาบวกกันนะครับอันนี้อาจารย์แยกออกนะครับแยกออกมาแล้ว ลบสามนะครับ หารด้วยสองยกกำลังหนึ่งส่วน x นะครับ บวกสี่ นะเจ้าตัวปัญหาคืออะไรครับเจ้าตัวนี้ สองยกกำลังหนึ่งส่วน x เนี่ยคือเจ้าตัวปัญหา นะครับจะกำจัดมันอย่างไรครับ กำจัดได้โดยการคูณด้วย สองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x ครับ ทั้งเศษแล้วก็ทั้งส่วนนะครับ เอาตัวนี้ เข้ามาคูณ เข้ามาคูณเลยฮะเข้ามาคูณตัวหน้าแล้วเข้ามาคูณตัวหลังนะ คูณตัวหน้านี้ นะแล้วเข้ามาคูณที่ตัวหลังอันนี้เหมือนกันนะ คูณตัวหน้าแล้วคูณที่ ตัวหลังด้วย นะคูณทั้งสองตัวนะครับ นะเมื่อคูณตัวหน้าจะเห็นว่าเลขชี้กำลังมัน เอาเลขเอาเลขฐานเหมือนกันจะเห็นว่าเลขฐานเหมือนกันใช่ไหมครับเอาเลขชี้กำลังมาทำไมครับ มาบวกกันนะ อ่า หนึ่งส่วน x นะอันนี้ เลขฐานสองเลขฐานเป็นเลขสองเหมือนกันใช่ไหมเอาเลขชี้กำลังมา มาบวกกันนะ บวกเจอกับลบกลายเป็นลบครับ นะ คูณกับสองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x นะครับเรากระจายเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เข้ามาคูณตัวนี้ครับ เอาเลขชี้กำลังมาทำไมครับมาบวกกันนะบวกเจอลบเป็นลบ นะนี่เอามาคูณกับตัวนี้นะ บวกกับสี่ คูณกับสองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x นะครับจะพบว่าเลขชี้กำลัง ลบกันนี่เป็นเท่าไหร่ เป็นศูนย์อันนี้ก็เป็นศูนย์นะครับ เป็นศูนย์เป็นศูนย์นะ ต่อมา สองยกกำลังศูนย์เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่งนะครับ สองกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง นั้นสองคูณหนึ่งก็มีค่าเป็นสองนะครับ ลบสาม คูณกับสองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x นะครับ หารด้วยสองยกกำลังศูนย์ก็มีค่าเป็นหนึ่ง นะครับบวกกับสี่คูณกับสองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x นะครับ จากสูตรเนี่ยอาจารย์ได้เขียนไว้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านขวามือของ a ยกกำลังลบหนึ่งส่วน x เนี่ยมีค่าเป็น ศูนย์ จำได้ไหมโดยที่ a นั้นต้องมากกว่าหนึ่ง จำได้ใช่ไหมครับตัวนี้ สูตรตัวนี้ คงจำกันได้นะครับ จะพบว่าถ้าเรา take limit เข้ามาที่ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ จะเกิดอะไรขึ้นนะ สองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x เนี่ยมีค่าเป็นอะไรไปมีค่าเป็นศูนย์ไปเลย นะครับก็จะได้ออกมาเป็น สองลบสามอันนี้เป็นศูนย์ไปแล้ว นะสองยกกำลังลบหนึ่งส่วน x เป็นศูนย์ไปแล้วนะครับ หารด้วยหนึ่งบวกกับสี่คูณกับศูนย์นะ ก็จะได้อะไรออกมา สามคูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับก็เหลือเลขสองครับ สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะเหลือเลขหนึ่งครับข้อนี้ตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ตอบ ตอบสอง นะครับ มาดูโจทย์ในข้อนี้นะฮะเป็นโจทย์ที่อาจารย์เสริมเข้ามานะครับ ในข้อนี้นักศึกษาจะสังเกตว่า มันเป็นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ทางด้านซ้ายแล้วก็อยู่ในรูปของอะไรด้วย exponential ด้วยนะเลขฐานเนี่ย มากกว่าหนึ่งแน่นอนนะนักศึกษาก็ต้องไปดูสูตรแล้วครับ นะ สูตร exponential นะ นี่สูตรนี้นะครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับตัวนี้ infinity นะครับเมื่อ a นั้นมากกว่าหนึ่งนะ นักศึกษาต้องนึกถึงสูตรนี้นะครับ มาดูที่โจทย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แปลงโจทย์ใหม่ดีกว่านะดูอย่างนี้แล้วไม่ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ไม่ค่อยสวย มีปัญหากับตัวล่างเนี่ย ที่มันไม่สวย นะ อันนี้ สามยกกำลังสองลบ หนึ่งส่วน x อาจารย์ก็เปลี่ยนใหม่เป็นสามยกกำลังสองนะ คูณด้วยสามยกกำลังลบหนึ่งส่วน x นะครับ บวกสอง ปัญหาของมันก็คือว่าถ้านักศึกษาเอาลิมิตตัวนี้นะฮะเข้ามาแทรกที่ตรงนี้ แล้วก็เอาลิมิตตัวนี้มาแทรกที่ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะมาดูนะ ถ้าเอาไปแทรกแล้วนะฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ ออกมาเป็น infinity เฉยเลย เห็นไหมครับเนี่ยมันเหมือนสูตรนี้เลยฮะ a มากกว่าหนึ่งไหมมากกว่านะอันนี้เป็นสามถูกไหมเนี่ยเป็นสาม ยกกำลังลบหนึ่งส่วน x เหมือนกันนะ x ก็ใกล้ศูนย์นั่นซ้ายนะออกเป็น infinity นะ ใช่ไหม ถ้าตัวนี้เป็น infinity นะนักศึกษามาดูตรงนี้ถ้าเราทดเลขดูนะ สี่จะคูณนะสี่จะคูณกับ infinity ลบห้า ถูกไหม สามกำลังสองนี่เป็นเก้า นะตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็น infinity นะบวกสองฮะ ผลออกมาคืออะไรฮะ infinity ส่วน infinity นะครับ เจ้าตัวปัญหาคืออะไรครับคือตัวนี้ เจ้าตัวปัญหาคือตัวนี้ มันทำให้เกิด infinity ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้อง กำจัดมันออกไปนะฮะ ทำยังไงดีกำจัดยังไงฮะ ส่วนนี้คือส่วนที่เราทดนะฮะ กำจัดอย่างไรฮะ โดยการคูณด้วยอะไรเอ่ย คูณด้วยสามยกกำลัง หนึ่งส่วน x ทั้งเศษแล้วก็ทั้งส่วนเข้าไปฮะ คูณตัวนี้เข้าไปนะ อ่ะ คูณเข้าไปคูณยังไงฮะคูณพจน์หน้า แล้วก็คูณพจน์หลัง อันนี้เหมือนกันนะคูณพจน์หน้า แล้วก็คูณพจน์ พจน์หลังด้วย นะครับ อ่ะเรามาคูณกันนะ นะคูณเข้าไป นะเลขฐานคือฐานสามเหมือนกันใช่ไหมครับคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ นี่คือตัวเดิมนะคูณกันแล้วเนี่ยเอาเลขชี้กำลังตัวนี้มาบวกกันนะ นะบวกกัน ลบห้า ห้าคูณกันแล้วคูณตัวนี้เข้าไปใช่ไหมครับ สามยกกำลังหนึ่งส่วน x นะครับ อันนี้เหมือนกันฮะคูณไปที่พจน์หน้านะครับเลขฐานคือฐานสามเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นเลขสามเหมือนกันเอาเลขชี้กำลังมา มาบวกกันนะครับสามยกกำลังสองเนี่ยเป็นเก้านะครับ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ เอาละครับนักศึกษาดูนี้